รักแม่ไหม แล้วรักแม่แม่ทุกคนไหม รักใช่ไหมรักพี่พี่ รักแม่แม่ อันไหนบุษบา
เอาไป รักแม่แม่
อ๋อ อาบุษบาอ๋อรักแม่ฝ้ายด้วยนะโอเค
ไป
อาบุษบาตากลมดิหนึ่งสองสาม อาบุษา อะไรนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย บุษบาตา นี่แล้วเนี่ยแล้วพยาน
จะมาตัดผมไว้ข้ามแดง
เอ้ยไว้ผมแดงได้ไงอะไว้ผมยาวดิอาบูซาบาตากลม
ลายข้ามแดง
ไว้ เอ้ยแล้วมันจะไปยังไงต่อล่ะเฮ้ยเราไปด่าร้องหลบลิขสิทธิ์ซะแล้วอะ ป้าตุ่มนี่ไงป้าตุ่มนุ่นยืนซื้ออันติแอนอยู่ป้าตุ่มนะ ป้าตุ่มเหมือนตัวเหมือนตุ่มอะ <laughs> กำลังซื้ออยู่ขับไปรับไง วันนี้วันหยุดเขาพอดีว่ามาทำไอ้นี่พอดีทำรถอยู่ตรง ลาดประดุกในซอยลาดประดุก อยู่ใกล้บ้านคุณก็เลยมารับ มาคุยกับช่าง พอดีประตูไฟฟ้ามัน อุ้ยนู่นไงครัวแบบข้างบนน่ะเห็นปะ เห็นไหมปะ เห็นในจอโทรทัศน์ไหม มีรถไฟด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันทีเนี้ยเดี๋ยวแม่กินเดี๋ยวเรากินอะไรกันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนกันนะ
แม่โดเรมอน
อ๋อมีโดเรมอนเนี่ยเหรอ ใช่ครับมาไปเก็บครับ ถูกใจไหมเนี่ย ใจไหม ถูกใจเลยใช่ไหม เป็นไงมาเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง เยี่ยมเอาอีกแท่งไหมล่ะ พอแล้วมั้งแท่งเดียวพอไหมครับอุ้ยขอบคุณของขวัญนะครับ
เรียก
อ๋อแท่งเดียวพอแล้วใครจ่ายตังค์ให้แม่เนี่ย โฟกเลี้ยงเหรอ ว่าแม่ไม่มีตังค์มาแล้วโฟกมีตังค์มาไหมเนี่ย
ลองเลี้ยงแมว ลองเลี้ยงหมา
อ๋
ลองเลี้ยงกระต่าย
อโฟกเลี้ยงแมวโฟกเลี้ยงหมาแล้วก็โฟกเลี้ยงตาต่ายตาต่ายตาต่ายคือใครตาต่ายอ่ะ
กระต่ายเป็นบ้านแมว
โอ้ตาต่ายเป็นบ้านแมวไฟไม่ง่วงง่วงมากเลยค่ะ ง่วงจัดๆเดี๋ยวหนูก็ต้องขับรถ อ๋อ โฟกครับ โฟกโฟกรักแม่ไหม รักแล้วหนูดื้อจะดื้อกับแม่ไหม หนูดื้อไหมเนี่ย สิบนิ้วมโนสัมโมทนี
นี่
ด้วยสุนทรียรส
รถ
ผมขอไว้พอไปก่อนสด
ขับ
ให้ท่านทั้งหมดอย่านายแนง
แรง
เพราะของมันแพงหมดทุกประเทศ
เอฟ
แต่ศรรามน้ำเพชรไม่แพง
แรง
เอาอย่างนี้เลยนะเล่นจริงๆนะเอาอย่างนี้นะ แวะมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ไหนอยากกินอยู่อ่ะอยากกินก๋วยเตี๋ยวยังบอกพี่ตุ่มว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยากกินก๋วยเตี๋ยว มันอยู่ตรงไหนคะ อยู่ที่ไหนอะอยู่ที่เซ็นทรัลอยู่ที่เซ็นทรัลเหรอ
โอเคของแรม
อ๋ออยู่ที่ฮัมเบอร์แลนด์เนาะ ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ หาที่ตั้งโทรศัพท์อยู่ ไม่หนักอะไร ต้องใส่แก้ว เอาไอติมอีกแท่งไหม เดี๋ยวแม่นั่งกินก่อนแป๊บนึงนะ อาบาสแซวทรงผมว่าใครตัดขำก็นั่งโลงอ่ะทรงผมอ่ะ10 นิ้วมโนสัมโมทนี
จังกินในเตียงไล่แมนยู
อ๋อกำลังกินแต่ขอโทษขอโทษ
อะไรอย่างเงี้ย
10 นิ้วมโนสัมโมทนี
นั่นไง
นั่นไง แหมก็นั่นไงก็อยากให้ร้องอีกรอบนึงอ่ะนั่นไงร้องอีกแล้ว10 นิ้วมโนสัมโมทนี
แม่
ไม่ดี
แม่ว่าหมดแน่
เอาหมดแล้วเหรอเอากระดาษชู่เช็ดมือด้วยอุ้ยใครให้ลูกชาย10 พวงอ่ะ
ครับ
อ้าวใครจะให้มาลัยลูกชายได้นะครับโอ้ขอบคุณ
ครับ
คุณบัตสบาบุษบาเอ้าคุณชื่อบุษบานี่ไหนร้องบุษบาสิ
แม่พ่อฉันอยากกินสตรอเบอ
ฉันอยากกินโฟกอยากกินสิ
รี่
บุษบาตา
สุด ซัมบาตาจำไม่ข้มเขียว
เอ้ยไว้ผมเขียวเอ้ยไว้ผมยาวสิ
ซัมบาตาตัวไว้ข้ามแดง
เออไว้ผมยาว
ไว้ข้ามแดง
อ๋อโอเคโอเคไว้ผมแล้วแต่เถอะจะไว้สีอะไรกันไว้เถอะแต่เขาก็ให้มาแล้วนะพี่บุษบาเนี่ย
ไหน ไปไหน
เอาพี่ขอยืมแก้วเอาแก้วมาตั้งหน่อยได้ไหม
จะมา เป็น
เฮ้ยอย่ามาตั้งนี้ ยังไม่ไปลูกยังไม่ไปเขายังไม่เปิด เขายังไม่เปิดลูกให้เขาเปิดก่อน
แค่บอกไง